สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการโคตรเวอร์ Cover นะคะ เป็นรายการที่ปังที่สุด สนุกที่สุด แล้วก็เวอร์ที่สุดด้วยค่ะ แล้วในวันนี้ไม่ต้องแปลกใจนะคะ ว่าทำไมถึงเจอลูกแพร เพราะว่าพี่โก้เขาติดธุระสำคัญค่ะ มาไม่ได้ ก็เลยเจอลูกแพรยาวๆกันไปเลยเนาะ และใน EP นี้นะคะ ขอบอกเลยว่าสาวๆนี่จะต้องมีกรี๊ดกันอย่างแน่นอนเลยค่ะ เพราะว่าเขาคนนี้เนี่ยไม่ธรรมดาค่ะ ทั้งหล่อเสียงดี แล้วก็มี character ด้วยค่ะ ขอเชิญพบกับพี่ภีมค่ะ
ผมชื่อภีม ชอบร้องเพลง ไม่ก็ดูหนัง ก็เหมือนคนทั่วไปแหละครับ ชีวิตผมอยู่แต่กับเพลง ไม่ค่อยได้ออกไปไหน ทำงานเสร็จก็กลับบ้าน แต่ในวันนั้น สวัสดีครับ อ๋อ ถ่ายวันไหนอะครับ อ๋อ ได้ครับ ได้ครับ โอเคครับ ได้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่ภีม
สวัสดีครับ
ค่ะเห็นไหมล่ะคะบอกแล้วว่าพี่ภีมเขาไม่ธรรมดาค่ะพี่ภีมมาแนะนำตัวกันดีกว่าค่ะ
สวัสดีครับ ภีมครับ วัฒนพงษ์หนูแย้ม ตอนนี้อายุ 24 ปีครับ
ค่ะพี่ภีมมีผลงานอะไรบ้างคะเห็นว่ามีผลงานเยอะเลยอยากให้ลองเล่าผลงานสักนิดนึง
ก็ ที่ผ่านมาก็จะมี I See Your Voice ครับ เทปพี่ตอมบัคคาราไมมี The Cassette แล้วก็อื่นๆครับ บ้างแล้วก็กำลังจะปล่อยเพลงกับค่าย เป็นเพลงแรกที่ปล่อยกับค่ายเลยครับ
โอ้โห มีปล่อยเพลงกับค่ายด้วยค่ะอย่างนี้หนูก็เป็นเกียรติมากๆเลยที่จะได้มาร้องเพลงร่วมกันกับพี่นะคะ
ขอบคุณครับ
ค่ะงั้นเราไปฟังเพลง cover กันดีกว่าไหมคะเพลงว่าแต่ผู้สาวค่ะเชิญรับฟังได้เลยค่ะ
ว่าแต่ผู้สาวบ้านเจ้าอยู่ที่ใดจะว่างก็จะรีบไปต่อให้เมาแค่ไหนก็ไปหาว่าแต่ผู้สาวบ้านเจ้าอยู่ที่ใดขอกระซิบว่ารักไกลๆบ้านอยู่ไหนลองบอกอายมา อายอยากดูเปิดประตูห้องหัวใจไม่ได้เจ้าชู้ ว่าแต่บ้านหนูอยู่หนใดบอกให้รู้เมื่อไรที่หนูต้องการอายโทรมาได้เสมอมันหนูน่ะต้องการ และใจทำยังไง ผมไม่เข้าใจทำไมคนรักเขานักหนา และใจทำยังไง หรือต้องเก็บหายและไปตามทางที่ต้องการว่าแต่ผู้สาวบ้านคุณอยู่ที่ใดจะว่างก็จะรีบไปต่อให้เมาแค่ไหนก็ไปหาว่าแต่ผู้สาวบ้านคุณอยู่ที่ใดขอกระซิบว่ารักไกลๆบ้านอยู่ไหนลองบอกอายมา ว่าน้องสาวเจ้านั้นชื่ออะไรอายบอกฮู้จะอยากจะได้เฮ้ยน้องจะเข้ามาลองหา ว่าน้องสาวอายเป็นคนเสียงตึงวันทั้งวันก็ดีแต่ซึ้งคนเสียงตึงจะคงไม่หันมา
นางสาวอยู่ในบอกที่ได้ไหมเดี๋ยวพี่ไปหาเพื่อรันว่าใจของว่าผมรักคุณในห่วงราตรีที่แสนอบอุ่นรอยยิ้มที่หวานละมุนแต่ว่าตอนนี้คุณอยู่ที่ไหน my girl โอ้ว่าน้องสาวเจ้านั้นชื่ออะไรอายบ่ฮู้จะอยากจะได้คืออีน้องจะเข้ามาลองหาโอ้ว่าน้องสาวอายเป็นคนเสียงตึงวันทั้งวันก็ดีแต่ซึ้งคนเสียงตึงจะคงไม่หันมา
ว่าตาผู้สาวบ้านคุณอยู่ที่ใดจะว่างก็จะรีบไปต่อให้เมาแค่ไหนก็ไปหาว่าตาผู้สาวบ้านคุณอยู่ที่ใดขอกระซิบว่ารักไกลๆบ้านอยู่ไหนลองบอกอายมา
จบไปแล้วค่ะกับเพลงว่าแต่ผู้สาวนะคะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับเพลงนี้
สนุกดีครับก็จริงๆสนุกตรงที่ผมไม่รู้เนื้อเนี่ยแหละครับ ผมไม่เคยร้องเพลงนี้เลยนะครับสนุกดีครับ
ค่ะ แล้วพี่ภีมมีเทคนิคในการร้องเพลงยังไงบ้างคะ
สำคัญที่แบบใช้ประจำเลยก็คือแบบการนอนดื่มน้ำเยอะๆพักผ่อนอะไรเงี้ยพอผม ไม่ค่อยทำเลยแล้วก็เสียงพังทุกวันนี้ครับ
นี่ขนาดเสียงพังนะคะเนี่ยขนาดเสียงพังนะคะเนี่ยค่ะ
ดูต้องดูแลดีๆ
เปิดวาร์ปค่ะพี่ภีม ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนที่อยากสนใจที่จะติดต่อติดตามพี่เขาอย่างเงี้ยค่ะ สามารถติดตามได้ช่องทางไหนบ้างคะ
ก็ ตอนนี้จริงๆหลักๆจะเป็น Yellow Mellow ครับผมทำวงอยู่ชื่อ Yellow Mellow นะครับอยู่ค่าย Web Music นะครับก็ได้ทั้ง Fanpage Facebook ก็คือ Yellow Mellow Official นะครับแล้วก็ YouTube ชื่อเดียวกันครับ Yellow Mellow Official แล้วก็ 14 กันยายนนี้จะปล่อยเพลงเป็นเพลงแรกที่ทำร่วมกับค่าย Wave Music นะครับก็ปล่อยในช่องของค่ายครับช่อง YouTube ค่ายก็คือ Wave Music นะครับ แล้วก็ถ้าส่วนตัวผมเองก็จะมี Facebook ก็คือ ภีมวัฒนพงษ์ครับ IG กับ Twitter ชื่อเดียวกันครับ PEEMWTNP ครับ
ค่ะแล้วก็สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณเพลงว่าแต่ผู้สาวรวมไปถึงร้าน Bean House ด้วยค่ะ แล้วก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่อยากจะติชมติดตามพวกเรานะคะ หรือว่าอยากให้เราไป cover เพลงกับใครร้องเพลงอะไรนะคะ สามารถคอมเมนต์ข้างล่างได้เลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วย และที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือ อย่าลืมติดตามพี่ภีมนะคะ ค่ะ แล้วก็สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณค่ะ แล้วก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบา
สวัสดีครับ
ย